สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ เวลาที่เราขับรถผ่านจังหวัดนครปฐมนะคะ ภาพที่ทุกคนจำได้ติดตาก็คือองค์พระปฐมเจดีย์สีทองอารามที่สูงตระหง่านเสียดฟ้าเลย เคยเอะใจกันไหมคะว่าเอ่อเบื้องหลังสถูปที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในประเทศไทยองค์นี้ มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ ทำไมถึงต้องสร้างให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ซึ่งเรื่องราวเบื้องหลังนี่แหละครับ ที่เป็นหนึ่งในตำนานที่ส่งพลัง แล้วก็ดราม่าที่สุดเรื่องหนึ่งของไทยเลยก็ว่าได้ เป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรม โชคชะตา แล้วก็การไถ่บาปที่ยิ่งใหญ่มาก จนกลายเป็นมรดกให้เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
ใช่เลยค่ะ การเจาะลึกของเราครั้งนี้จะพาไปสำรวจตำนานพญากงพญาพานแบบถึงแก่นกันเลย เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งมากนะคะ ทั้งพงศาวดารเหนือบทความวิชาการสมัยใหม่ ข้อมูลทางโบราณคดีด้วย
ครับผม เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะลองแยกดูว่าตรงไหนคือเรื่องเล่า ตรงไหนคือข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แล้วทำความเข้าใจกันจริง ๆ ว่าทำไมเรื่องเล่านี้ถึงยังคงสำคัญกับเรามาจนถึงทุกวันนี้
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเรื่องเล่าสุดคลาสสิกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เรื่องมันเริ่มจากคำทำนายสุดระทึกใช่ไหมคะ ที่พญากงเจ้าเมืองนครชัยศรีได้รับคำเตือนจากโหรหลวงว่า ลูกชายที่กำลังจะเกิดเนี่ย ดวงดีมากนะ แต่ดวงก็จะนำไปสู่การฆ่าพ่อ หรือที่เรียกว่าปิตุฆาต
เป็นพล็อตเรื่องที่ขัดแย้งกันตั้งแต่ต้นเลยครับ คือเป็นผู้มีบุญญาธิการ แต่ก็จะนำมาซึ่งหายนะที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับครอบครัว พอเจ้าชายน้อยเกิดมา ก็ดันมีอุบัติเหตุอีก คือตอนที่ข้าราชบริพารเอาพานทองมารับ หน้าผากของเด็กน้อยกลับไปกระแทกขอบพานจนเป็นแผลเป็น
เหมือนเป็นรอยตราประทับของโชคชะตาเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนตอกย้ำคำทำนายของโหรเข้าไปอีก พญากงก็เลยยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่
แล้วก็เลยสั่งให้นำลูกชายไปทิ้งเลย แต่สุดท้ายก็มีคนไปเจอเข้าก็คือคุณยายหอม ที่เก็บไปเลี้ยงดูแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าผ่านตามตามรอยแผลเป็นบนหน้าผากนั่นแหละค่ะ เด็กชายพานก็เติบโตขึ้นมากลายเป็นคนเก่งกล้าสามารถ จนได้ไปเป็นลูกบุญธรรมของเจ้าเมืองราชบุรี
และตรงนี้คือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลยครับ เพราะว่าเมืองราชบุรีในตอนนั้นเนี่ยต้องส่งเครื่องบรรณาการกับเมืองของพญากง Phraya Phan ในวัยหนุ่มที่กำลังเลือดร้อนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นการหยามเถียดกันนี่นา
อ๋อ ก็เลยยุให้แข็งเมือง
ครับผม ยุให้เจ้าเมืองราชบุรีแข็งข้อ แล้วก็ยกทัพไปรบ โดยที่ไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียวว่ากำลังจะไปสู้กับพ่อแท้ๆของตัวเอง
แล้วโศกนาฏกรรมที่ถูกลิขิตไว้ก็เกิดขึ้นจนได้ ทั้งสองคนทำยุทธหัตถีกันบนหลังช้าง สุดท้าย Phraya Phan ก็สังหารพญากงได้สำเร็จ หลังจากนั้น ก็ตามธรรมเนียมผู้ชนะ ก็จะรับมเหสีของกษัตริย์องค์ก่อนมาเป็นของตัวเอง แต่ตอนที่จะเข้าไปหาพระนางก็เจอเรื่องแปลกๆก่อน
ใช่ครับ เรื่องเล่าบอกว่าเทวดาแปลงกายเป็นแมวแม่ลูกอ่อนมานอนขวางประตูไว้ แล้วร้องทักเป็นภาษามนุษย์ว่า ลูกจะเข้าหาแม่ เหตุการณ์เหนือธรรมชาตินี้ทำให้ Phraya Phan ฉุกคิดขึ้นมาทันที
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วค่ะ
พอได้เข้าไปพบพระมเหสีจริง ๆ พระนางก็จำรอยแผลเป็นที่หน้าผากกับแหวนนาคราชที่เคยผูกข้อมือไว้ให้ได้
แต่ที่พีคที่สุดคือตอนพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกกันนี่แหละค่ะ Phraya Phan อธิษฐานว่าถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นแม่จริง ขอให้น้ำนมไหลออกมา ปรากฏว่า
น้ำนมก็ไหลออกมาจากอกจริง ๆ
โห
Phraya Phan ถึงกับทรุดลงไปตรงนั้นเลยครับ เมื่อรู้ว่าตัวเองเพิ่งจะฆ่าพ่อแท้ๆของตัวเองไป
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังครับ ความโหดร้ายของโชคชะตามันยังไม่จบแค่นั้น โดยความโกรธที่ถูกปิดบังความจริงมาทั้งชีวิต Phraya Phan ก็ลืมบุญคุณของคุณยายหอมที่เลี้ยงตัวเองมาจนหมดสิ้น แล้วก็สั่งประหารชีวิตยายหอมทันที
อะไรนะคะ
ครับ กลายเป็นว่า Phraya Phan ต้องรับกรรมหนักซ้อนสองเลย ทั้งปิตุฆาตและฆ่าผู้มีพระคุณ
โห เป็นเรื่องที่บีบคั้นหัวใจจริง ๆ ค่ะ พอรู้ตัวว่าทำบาปมหันต์ขนาดนั้นแล้ว Phraya Phan ทำยังไงต่อคะ มันมีทางออกสำหรับกรรมที่หนักขนาดนี้ด้วยเหรอคะ
ตามตำนานเล่าว่า Phraya Phan รู้สึกผิดอย่างรุนแรงมากครับ ก็เลยไปปรึกษาพระอรหันต์เพื่อหาทางไถ่บาป ซึ่งพระอรหันต์ก็แนะนำทางออกให้ นั่นคือการสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ เพื่อลบล้างกรรมที่ทำไว้ โดยให้สร้างเจดีย์ขนาดมหึมา
ให้ใหญ่ขนาดไหนคะ
ให้สูงเทียบนกเขาเหินครับ
ดิฉันนึกถึงตอนไปนครปฐมครั้งล่าสุด ยืนมององค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็ทึ่งในความใหญ่โต แต่ไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังจะมีเรื่องราวที่ดราม่าและซับซ้อนขนาดนี้ซ่อนอยู่
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Phraya Phan ยังสร้างพระประโทนเจดีย์ซึ่งมีขนาดรองลงมาเพื่ออุทิศให้กับคุณยายหอมด้วย กลายเป็นว่าโบราณสถานสำคัญสองแห่งในนครปฐมถูกผูกโยงเข้ากับเรื่องราวการไถ่บาปอันยิ่งใหญ่นี้ทั้งหมดเลย
ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือตำนานเรื่องเดียวเนี่ย กลายเป็นเหมือนแผนที่ของทั้งภูมิภาคไปเลยนะคะ เพราะชื่อสถานที่ต่างๆ ในนครปฐม ราชบุรี หรือแม้แต่สมุทรสาคร ก็ถูกอธิบายด้วยตำนานนี้หมดเลย
ใช่ครับ
อย่างถนนขาดที่นครปฐมก็ว่ากันว่าเป็นจุดที่สองพ่อลูกรบกันจนถนนพัง ดอนยายหอมก็คือที่ตั้งบ้านของคุณยายหอม
ใช่ครับ หรือที่ราชบุรีก็มีโพหัก ที่เชื่อว่าเป็นจุดที่ต้นโพใหญ่หักโค่นลงมาเป็นลางร้ายตอนพญากงยกทัพ สามพรานก็มาจากนายพรานสามคนที่มาช่วยจับช้างให้ Phraya Phan เรื่องเล่าเรื่องเดียวสามารถร้อยเรียงภูมิศาสตร์ของพื้นที่กว้างใหญ่ให้มีความหมายร่วมกันได้หมดเลย
เรื่องราวที่ทรงพลังขนาดนี้มันต้องมีที่มาที่ไปที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเล่าในท้องถิ่นแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ รากของมันมาจากไหนกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบก็น่าประหลาดใจมากด้วย เพราะโครงเรื่องแบบนี้ ลูกที่ถูกทำนายว่าจะฆ่าคนในครอบครัว ถูกเอาไปทิ้ง แล้วก็กลับมาทำตามคำทำนายโดยไม่รู้ตัว มันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นที่แรกครับ
อ้าวไม่ใช่หรอคะ ดิฉันนึกว่าเป็นเรื่องของไทยแท้ๆมาตลอดเลย
จริงๆ แล้วเราได้รับอิทธิพลมาจากวรรณกรรมสันสกฤตของอินเดียครับ โดยเฉพาะในคัมภีร์ปุราณะ ซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญของศาสนาฮินดูครับ
เดี๋ยวนะคะกำลังจะบอกว่าตำนานที่เป็นเหมือนรากเหง้าของนครปฐมที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องที่ดัดแปลงหรือรีเมคมาจากอินเดียหรอคะ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่จริง
อาจจะเรียกแบบนั้นก็ได้ครับ ตัวละครพญากงมีต้นเค้ามาจากท้าวกังสะ หรือกัมสะ ในเรื่องราวตอนที่พระวิษณุอวตารลงมาเป็นพระกฤษณะ ซึ่งท้าวกังสะก็ถูกทำนายว่าจะถูกสังหารด้วยหลานของตัวเอง นั่นก็คือพระกฤษณะ
ๆ แล้ว Phraya Phan ล่ะคะ
ส่วน Phraya Phan ก็เทียบได้กับพาลกฤษณะ ซึ่งก็คือพระกฤษณะในวัยเด็กนั่นเองครับ
โห มีหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงเรื่องนี้ชัดๆไหมคะ
มีหลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจนมากครับ คือภาพสลักพระกฤษณะสังหารท้าวกังสะ ที่ปรากฏอยู่บนหน้าบันของปราสาทบันทายศรีในกัมพูชา แล้วก็ที่ปราสาทวัดภูในประเทศลาวด้วย ซึ่งสร้างมาเป็นพันปีแล้ว แสดงให้เห็นว่าเรื่องเล่าจากอินเดียเรื่องนี้ มันแพร่หลายเข้ามาในดินแดนอุษาคเนย์ของเรามานานมากแล้วครับ และน่าจะเป็นการดัดแปลงที่ฉลาดที่สุดของเวอร์ชันไทย คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์จากลุงหลานให้เป็นพ่อลูก ซึ่งมันยกระดับความขัดแย้งและโศกนาฏกรรมให้รุนแรงและสะเทือนอารมณ์ขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย
พอพูดถึงเรื่องลูกฆ่าพ่อแบบไม่ตั้งใจ มันก็อดนึกถึงตำนานฝั่งตะวันตกอย่างอีดิปัสของกรีกโบราณไม่ได้เลยนะคะ พล็อตเรื่องคล้ายกันมาก แสดงว่ามันเป็นธีมสากลที่มนุษย์ทั่วโลกสนใจเหมือนกัน
ใช่เลยครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูในไทย ตำนานพญากงพญาพานเองก็ไม่ได้มีแค่เวอร์ชันเดียวนะครับ ฉบับที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดที่เราเจอ ก็อยู่ในพงศาวดารเหนือ ซึ่งเป็นเอกสารที่คาดว่ารวบรวมขึ้นในสมัยอยุธยา
แต่ที่ทำให้เรื่องนี้ยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้จริง ๆ ก็น่าจะเป็นการเล่าแบบปากต่อปาก แบบที่เอาไปเล่นลิเก แหล่หรือเพลงฉ่อยอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
เก่า และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ในภาคอีสานก็มีตำนานชื่ออุสาบารสที่ใช้ตัวละครพญากงพญาพานเหมือนกัน
อ้าวมีด้วยเหรอคะ
ครับ แต่กลับบทบาทให้พญาพานเป็นพ่อพญากง แล้วก็เล่าเป็นเรื่องรักๆใครๆ เพื่ออธิบายที่มาของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่อุดรธานีแทน แสดงให้เห็นเลยว่าตัวละครในตำนานนี้มันยืดหยุ่นมาก สามารถนำไปปรับใช้กับบริบทที่แตกต่างกันได้หมด
โอเคค่ะ ฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว ทั้งเรื่องเล่าที่ดัดแปลงมาจากอินเดีย ทั้งเวอร์ชั่นที่หลากหลาย คำถามสำคัญก็คือ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จริง ๆ ของพื้นที่แถบนั้นบ้างคะ
บอกได้เยอะมากเลยครับ ถ้าเรามองในเชิงโบราณคดี สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับตำนานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นนครปฐม เมืองโบราณคูบัวที่ราชบุรี หรือเมืองอู่ทองที่สุพรรณบุรี ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นที่ตั้งของเมืองท่าที่สำคัญในสมัยทวารวดี
ทวารวดี ซึ่งก็คืออาณาจักรใหญ่ที่รุ่งเรืองในบ้านเราเมื่อประมาณพันกว่าปีก่อน
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูงมาก มีข้อสันนิษฐานหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือตำนานนี้อาจจะถูกสร้างขึ้นโดยคนกลุ่มใหม่ ที่อพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้ ในยุคหลังจากที่ทวารวดีล่มสลายไปแล้ว พอพวกเขามาถึงแล้วมาเจอโบราณสถานเก่าแก่ที่ใหญ่โตมโหฬารอย่างพระปฐมเจดีย์องค์เดิม แต่ไม่รู้ว่าใครสร้างสร้างทำไม
ก็เลยต้องสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาชุดหนึ่ง เพื่ออธิบายที่มาของสิ่งที่เห็นตรงหน้า
ถูกต้องครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ทับลงไปบนพื้นที่ที่ตัวเองเข้ามาอยู่ใหม่ คล้ายๆกับการทำ reverse archaeology เลยนะคะ แทนที่จะขุดหาเรื่องราว กลับสร้างเรื่องราวขึ้นมาเพื่ออธิบายสิ่งที่ขุดเจอ
ใช่ครับ เป็นการให้ความหมายกับภูมิทัศน์รอบตัว และยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เสนอโดยคุณสุจิตวงศ์เทศ ที่เชื่อว่ามหาเถรศรีศรัทธา ซึ่งเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในสมัยสุโขทัย อาจจะเป็นคนนำนิทานต้นแบบนี้เข้ามาเผยแพร่ในสมัยอยุธยา เพื่อใช้เป็นเรื่องเล่าประกอบการบูรณะปฏิสังขรณ์พระปฐมเจดีย์ครั้งใหญ่ในยุคนั้น
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เรียกว่าพระปฐมเจดีย์หรอคะ
ยังครับ ตอนนั้นยังถูกเรียกว่าพระมหาธาตุหลวง และมียอดเป็นทรงปรางแบบขอมอยู่เลย
ถ้าอย่างนั้นตำนานนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกๆ แต่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องมือทางวัฒนธรรมด้วย
เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากเลยครับ ในการหลอมรวมผู้คนจากหลายๆเมือง ที่อาจจะเคยขัดแย้งกันมาก่อน ให้มาอยู่ภายใต้เรื่องเล่าเดียวกัน มีประวัติศาสตร์ร่วมกัน มีอัตลักษณ์เดียวกัน โดยมีองค์พระมหาธาตุหลวงเป็นศูนย์กลางของความเชื่อและความศรัทธานั้น
อย่างนี้นี่เอง พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพทั้งหมดมันชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปได้ว่าตำนานพญากงพญาพาน ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโศกนาฏกรรม แต่เป็นเหมือน layer ทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนมาก มันทำหน้าที่อธิบายภูมิศาสตร์ เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคทวารวดีมาถึงอยุธยา และยังแสดงให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม ที่ลึกซึ้งระหว่างไทย อินเดียและดินแดนอุษาคเนย์ทั้งหมดเลย
ถูกต้องเลยครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อ เราจะเห็นว่าแก่นกลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ไม่ใช่ชัยชนะที่รุ่งโรจน์ไม่ใช่เรื่องของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเรื่องของการไถ่บาป
จากการฆ่าท่อ
ใช่ครับ จากการกระทำที่เลวร้ายที่สุด การที่โบราณสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ถูกอธิบายที่มาด้วยความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง และความพยายามที่จะสร้างกุศลเพื่อลบล้างกรรมนั้น มันสะท้อนคติความเชื่อเรื่องบาปบุญ ที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยได้อย่างไร แล้วเรายังเห็นแนวคิดนี้ปรากฏอยู่ในแง่มุมอื่นๆของวัฒนธรรมไทยในปัจจุบันหรือไม่
เป็นคำถามที่น่าคิดมากจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย หมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ